เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำเลย
งั้นลองใช้ skill เรียกเพื่อนมาดีกว่า คิลเลอร์
เฮ้ยเหมือนโดนเรียกมาเลยอะ
เดี๋ยวลองใช้ skill ดูดพลังเพื่อนดีกว่า แกล้งมันนิดนึง ซูเปอร์แบงคอก ฮิฮิทดลองใช้ skill นิดหน่อย
โอ้ย skill สำหรับเองดูเบา แต่สำหรับข้าดูโคตรแรง เพราะเองเป็นพ่อมดอันดับที่สี่เลยนะ
นิดเดียวนะนิดเดียว เดี๋ยวรอ skill กลับมาก่อนไม่ได้ใช้ skill หนึ่งวัน ก็เป็นแบบนี้แหละ skill ของข้า
เองใช้ skill อะไรมาเนี่ย
ไม่เข้าใจที่พูดเมื่อกี้เหรอฮะ ก็ skill ดูดพลังไง
โอ้ยก็อดใช้ skill ตั้งหนึ่งวันดิ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวบ้านป้าสิ
เอว่าแต่เอาคอกลับมาก่อนได้ป่ะรู้สึกหลอนๆไงไม่รู้
โอเคไม่ค่อยมีแรง โอ้ยทำข้าไว้เจ็บแสบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้